เชื่อ หวังว่าคงจะร้องเพลงนี้กันได้ทุกคนนะฮะอยากให้ช่วยร้องกันจังเลย อยู่แล้วแต่ก็ไม่เห็นเคยใส่ใจ ในตอนที่มีใคร เห็นเธอแค่น้ำตา เพิ่งเข้าใจ ในวันที่เสียใจ เสียทั้งน้ำตาไม่เหลือใครใครเคยมาเป็นช่วงเวลาที่มืดมน แต่กลับเป็นเธอที่เคียงข้างฉันยังไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์ เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพรางพราย ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ไม่ใคร ยิ่งอยู่เท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน โอ้โหฝั่งนี้ ว่าฝั่งนี้แล้วไปฝั่งนู้นบ้าง ไม่ เจ็บช้ำก็คงไม่ซึ้งคำปลอบใจ ในวันที่ลืมแล้วแค่ใครจะสำคัญ ไม่ เวว่าก็คงไม่สำคัญ แค่ ใครเพิ่งรู้ในวันที่ใจสั่นว่าเธอเท่านั้นที่เป็น ก็เธอคนเดียวที่เคียงข้างฉันยังไม่ทิ้งไป ก็เพิ่งเข้าใจในวันที่ทุกข์ เธอ เพราะเธอเป็นเหมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพราง ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป แสงไฟมืดมิดลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ไม่เชื่อใคร ยิ่งเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน ชัดเจน ต้อง แสงไฟเมื่อที่ดวงไฟ ฉันจึงจะได้เข้าใจ ใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน ยิ่งมืดเท่าไร ยิ่งเห็น ดวงดาว ชัดเจน มาอีกครั้งนี่ก็ต้องสวัสดีอีกครั้งนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ผมออกไปรับดอกไม้ทั้งหมดไม่ได้นะเดี๋ยวตอนนี้เราเดินสายรับดอกไม้ดีกว่าตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยนะ เดี๋ยวก่อนให้สัญญาณก่อน จับมือแล้วเนี่ยไม่ดึงลงไปนะ แน่ใจนะไม่ดึงนะโอเคได้ นะ นี่นะโอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้โหน่ารักจริงๆเลยตัวน้อยๆเนี่ยขอบคุณครับดอกไม้นะฮะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วเรามาฝั่งนี้บ้างนะนี่ขอบคุณครับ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  ไม่ดึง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 นะจะตกแล้วจะตกเวทีแล้ว โอ้โหตกไปเลยพวกหนูรับถ้าตกไปแล้วพวกหนูไม่รับพี่แขนหักเลยนะ รักษาให้ได้เลยนะใช้อะไรรักษาใช้ใจรักษาหรือเปล่านี่นะ มาข้างหน้าบ้างมาข้างหน้าบ้างข้างหน้าบ้างเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขาร้องไปหมดแล้วเนี่ยเรากวาดดอกไม้ทั้งหมดเลยได้ไหม ได้งั้นรวมๆมาเลยเราขอกอบกันหมดเลยดีกว่านะ นะครับจับมือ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  นะโอ้โห ผมว่านะพอเสร็จจากงานนี้เนี่ยผมเอาดอกกุหลาบไปร้อยมาลัยขายได้เลยเนี่ย นะ โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากอ้ออ้ออ้อจะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว นะ ครับผม ฝั่งนี้ดีกว่าอุ้ยขออนุญาตวางนิดนึงนะ โอ้ย โอ้โห นะ โอ้ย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 จับมือด้วยจับแล้วขอบคุณครับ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  นะ ภารกิจรับดอกไม้ก็หมดสิ้นไปนะ ยังไม่หมดเลยนะ ก็วันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจมากที่ผมได้กลับมาบ้านอีกครั้งหนึ่งเพราะชลบุรีนี่ถือเป็นบ้านของผมด้วยใช่ไหมเอ่ยนะ กลับมาแล้วทำให้เรารู้ว่าชาวชลบุรีก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะฮะและก็ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเชื้อหน้าตาดีสืบทอดมาถึงผมด้วยใช่ไหม โอ้ย โอ้ยพูดไปแล้วขนลุกเกลียวกราวเลยนะเนี่ย ดูเขินๆอายๆไงไม่รู้ชมตัวเองหน้าตาดีเนี่ยนะฮะ แต่ว่าผมว่าทุกคนตรงนี้เนี่ยหน้าตาดีไม่พอแถมยังน่ารักด้วยนะ